ป๊าดนี่เด้อมาเยี่ยมธุรกิจของซ้อหญิง
สอยังบ่ต้องไปล้างหน้า
สอท่านในล่างน่ะป๊าดมื้อนี้ลูกค้ามาหลายแล้วบอกลูกสาวฉันดิ
ย่างจ้าลูกสาวอยู่ข้างในกำลังอาบน้ำแต่งตัว
ซื้อขนมมาฝากนางตั้งแต่อันนี้แล้ว
โอ้ยเห็นเป็นออกมา เพื่อนก็หกหกเลย
โอ้
อันนี้ลูกมาสวัสดีค่ะแม่หมอก่อนเร็วๆนะ
ฮัลโหลน้องพลอย
สวัสดีค่ะแม่หมอก่อนลูกเร็วๆสวัสดีค่ะก่อน
น้องพลอยขา
สวัสดีค่ะก่อนเร็วๆสวัสดีค่ะแม่หมอจำไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวแม่หมอจะแต่งหน้าให้นะลูก
นี่มีมีขนมเยอะเลย ใช่เดี๋ยวเราไปแต่งหน้าที่นู่นเนาะ
อืมเดี๋ยวไปเต้นรถแห่นะลูกเนาะ
เราไปเต้นรถแห่ที่บ้าน
อืม
อยู่อยู่ที่บ้านลุงไรเนาะ โอเค
สวัสดีค่ะก่อนสิลูก
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะก่อน
นี่ขนมนะ
อ่ะลุกขึ้นขอบคุณค่ะ
เอาไปกินนู่นด้วยก็ได้นะ โอเค
ค่ะ
พี่จันเจ้าไปแล้ว
อืม
โอเคไหมคะ น้องพลอยห้องกระตือน
อย่าทำตาอย่างนั้นนี่อาบน้ำให้กำลังแล้วจึงน้อยซาซาเนกะเฮาก็สิอาบน้ำลงไปคือกัน
อ๋อ เพื่อนกลางเต็นท์แล้วแล้วล่ะ
ไปกับแม่หมอไหมลูก
ไปไหม
หลงสงสัยหลง
สงสัยสงสัยอยากอาย อาเจ้พลอย
เดี๋ยวแต่งหน้าสวยๆนะลูกเนาะ
อาเจ้พลอย
เป็นอาย
ป้านี่บอกกันนั่งเฮ็ดอยู่นี่บอก
แม่นั่งเงียบอยู่นี่แหละเล็กๆน้อยๆ
อืมโลโลเท่าไหร่นี่
เศร้าสี่บาทเหมือนหนึ่ง
เท่าไหร่ก็
เหมือนนี่ซื้ออยู่ยี่สิบสี่บาท
ต่อโลหนึ่งบ่
แม่น
ป้าดแสดงว่าเวลาเพิ่นเอามาส่งนี่ก็คือ
สองสามเข่งนี่ก็ได้เงินสามสี่พัน
ได้เงินหลายหลายพันป้าดเป็นธุรกิจหนึ่งเลยเนาะ
แม่น เหม็นกันนะเด้
เอาเหม็นอยู่แต่ว่ามันก็เป็นเงินนี่แล้ว
แม่
ป้าด
อันนี้หมอหายายังไง
หมอให้ฉีด
เออ
ให้ฉีดแล้วก็ให้กิน แต่ว่ามันต้องใส่เวลา แม่มันต้องใส่เวลาเขาก็บอกเราอยู่ว่าต้องใส่เวลา ถ้าเด็กพากันอาบน้ำอาบทาอยู่ ป้าด
บักอื้อเอาเก็บเบิดเลย
นี่บ่อเทียน
ข้ามอยากไปเบิ่งแม่กินอยู่บ่อยากอยู่บ่มะขามสิเก็บให้ เอาอยู่บ่มะขามเผ็ดแจ้
เอา ป้าดปลูกผักสวนครัวพร้อม
ปลูกเองก็จ้าปลูกเอง
อืม
เราทำเอง
<laughs> จังน้อยกับไป
มันเร็ว
ป้าดบักขามยังคือดกแท้
นี่มา เธอจะเอาไหมเธอจะเอาไปกินแจ่วไหม
เออเอาไปด้วยก็ได้เผื่อปอมแปมมันกิน
เอาเอาใส่ถุงไหมหรือว่าจะกินไปเลย เด็ดเอาเลยเนาะ
เด็ดเอาโลด
เอาไปเห็ดแจ่ว
เผื่อปอมแปมมันอยากตำบักขาม
ไปเห็ดแจ่ว
ป้าด ป้ามันนี่ก็แม่นบ่
แมนจ้าเขาสอนแล้วนี่ฮะ
เฮ็ดเองบ่นี่
เฮ็ดเองจ้า
ป้าด
เฮ็ดกับผัว
เฮ็ดกับผัว บักขามหวานบ่นี่
มะขามเปรี้ยวจีดเลย
เอามันขึ้นหน่วยใหญ่แท้
เขาเรียกมะขามยักษ์ไงเจ็ดฝักกิโลนะที่เขาเอามาดองนะเธอ
อ๋อที่เขาเอาไปดองป้าดพุ่นนะ
ใส่ถุงไหมอ่ะ
ที่เอานี่ล่ะ
เอาอีกป่ะเนี่ย
บ่ซ้ำนี่ล่ะ
เพื่อคนอื่นเขาสิบ่อยากนะ
บ่ผู้ใดอยากจะมาเอาไหม
มาอื้อเขาเก็บประทันเบิดเลยเขาจะเก็บ
อืมพุ่นนะ อัน
นี่นี่มาอื้อพวกนี้มันบ่ทันแก่เฮ้อ
เออเอาไปใส่แกงหน่อไม้นี่เด้อ
เอาแหละให้อุวิวแหละหันแก่แหละเอาไปที่ล่ะ
บ่
บ้า
ก็เอาซ้ำที่เฮาไปแกงนั่นล่ะ
ให้วิวละหน่อยหนึ่งแล้วจะไปใส่
อืม ป๊าด
อืม โอ้ยขี้ยาง
ปลูกหยังก็ได้เบิดผักคงผักขาพุ่นน่ะซ้อเราเฮ็ด
พ่อใหญ่ขี้ยางอยู่นี่ก่อนหนึ่ง นี่บักอื้อนี่เขาเขาเออมันกระเด็นมานี่
เอามันคือได้ มันคือได้ฟงไปไกลแท้
เวลาตักเด้อเวลาตัก
อ๋อเวลาตาก ป๊าดธุรกิจของซ้อเพิ่น
โอ้ยเฮ็ด
เข่งหนึ่งก็ได้หลายพันเนาะ
จ้าแมน น้อยๆต้องตอกให้ได้แปดร้อยได้อหั่น
ป๊าด
เจ้าเหยียบมันเหม็นแน่ๆ
บัดนี้อัน มันสิเอาออกจากกันได้บ่นี่
บอแล้วเนาะเขาก็เอาตักแบบนี้ขึ้นรถไปเลย
อืม
เขาคล้ายกันแน่ละมื้อก่อนน่ะมื้อนี้มันก็เลยเงียบเงียบ
อ๋อขายไปแล้วเออไข่ตัวมื้อนี้เฮาก็จะเอาบุญ
แม่น เงียบเงียบก็จังว่าสิฟ้าว
เฮาก็ฟ้าวไปเอาบุญ
ไป เนาะเขาก็อยากไปเฮ็ดของหวานเด้อเขาเฮ็ดแล้วบ่ของหวาน
เออ ไปไปอาบน้ำ บ่ กำลังเริ่ม ไปไปอาบน้ำนี่เฮาถ่ายอีกสี่นาที
จังว่าถาม <laughs>
<laughs> อ๋ออันนี้น้ำกั้นเอาไปเติมอีหยังเกาะ
นี่แหละไปเฮ็ดเป็นคนๆไปเฮ็ดน้ำยางเป็นก้อนนี่แหละ
อ๋อใส่อันนี้
แม่นนำกดบริษัทเราเองนี่นี่ อ่าด้ามขวานของเราเอง
บ่
จ้ะ
ผลิตมาจากไหนเนี่ย
ด้ามขวานผลิตอยู่เดชลานใหญ่สาขาลานใหญ่
อืม โอ้มีรถตรงรถตัก
โหดนี่
สุดยอดเลย
<laughs>
เพิ่นอยู่กับลูกสาวหน่อยลูกสาวหล่าเพิ่น
อยู่แบบ
อยู่
ชิลๆสบายดี
ลูกสาวหล่าข่อยก็งงงๆ จังออกไปเจอกัน
อยู่แบบบ้านนอกบ้านนอกนี่เลย
เอาก็ดีเด้ ดีอยู่
เป็นเขาเรานะ
อันนั้นอันนั้นเล่าอันนั้นบ่เราเราเฝ้าให้บ่
แมนผู้ใหญ่หันเรามาเป็นผู้ใหญ่อยู่นี่
อันนี้กะที่เฮาอยู่บ่เนี่ย
ใช่จ้ะ
ป๊าดจักไรทั้งเบิดเนี่ย
ท้องยาท้องยาท้องเบิร์ดนี่เจ็ดสิบห้าไร่
เจ็ดสิบห้า
ใช่
ไปฮอดไซนี่
สุดหวยสุดล้านมั่นคุณสุดหวย
ป๊าดอันนั้นบ้านใคร
บ้านลุง
อ๋อก็คือเป็นเครือข่ายญาติทั้งหมดเจ็ดสิบห้าไร่
จ้าทุกใช่หมด อันที่ป่าน่ะเป็นของยายยังไม่ได้เปิด
ป๊าด มีใบมีหยังยืนบ่
มีจ้า แบ่งกันเรียบร้อยแล้วเป็นส่วนให้ส่วน
ป๊าดเราคือมุ่นหลายแท้
ของของแม่ ของกล่องในสิบหาอะไรมาสิถอเจ้านะมา
โอ้ยเจ้าก็ว่าไปเนาะ
เพื่อนว่าเคยไปทายไป
<laughs>
แต่บ่มีเรื่องนี่
เออ ป๊าดบักเขียบ ปลูกหยังก็ได้
มันเป็นเผีย
ถือว่าปลูกหยังก็ได้กินเด้เนี่ย
แต่ว่ามันเป็นเผียเนาะใช่มันเป็นน้ำยาง
แม่นมันเป็นเพียแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกถือว่าเฮาปลูกหยังก็อุดมสมบูรณ์ก็ได้กินอยู่
ขอเลี้ยงปลาดุกด้วยสองบ่อ
ตอนนี้ก็มีบ่
นี่แล้วเนาะปลาดุกหลายอยู่
ป๊าดเฮ็ดเอาซุแนวเนาะ
เลี้ยงไว้เบิ่งได้ บ่ได้
เบิ่งบักของบักแข้งเราก็ดก มะม่วงหาวมะนาวโห
นี่ปลาบู
อืม
หนามมันบ่ทันได้เปลี่ยน
อ๋อกำลังเป็นพ่อออมตัวนี้
ตัวใหญ่มันแดงอยู่มันเป็นหัวอาหารบ่แต่ว่า เปลี่ยนอีกเนาะเพราะว่า
อ้าวเออ
เออ
เอาเดี๋ยวเปลี่ยนมันอยู่เอาไปจังเลย
เปลี่ยนหัวอาหารบ่
อืมต้องสิได้ซื้อหัวอาหารแบบใหม่มา
มันสิกินบ่ล่ะแบบใหม่
กินแต่วันนี้มันเป็นน้ำหัวอาหารเนาะยี่ห้อนี้บ่
ข้าวเดียวเท่านั้นบ่พออาทิตย์
เออน้ำข้าวเดือนนั้นแดงแม่นน่ะ
บ่พออาทิตย์
เบิ่งกล้วยฮะติ
เออกล้วยกระดกตั้งพุ่นก็เป็นเครือเป็นหยังอองน่องอยู่เออ
อืมนี่เด้เครือเด้เบิ่ง
อ่าสะอ่อนเด้ จักเดือนมันได้กินเนี่ย
จักเดือนแล้วบ่ยังว่าเหลือ
เดือนหนึ่ง
กำลังเดือนเดียวเอง มันใหญ่เร็ว
มันก็ออกแม่นมันก็ออกมาหายใจเบิ่งล่ะ
อืม สิเปลี่ยนน้ำให้มันแล้วมันเน่าเลย
เออสิตามผมก่อนแต่ว่าบ่ใหญ่เฮาเปลี่ยนล่ะ
บ่เปลี่ยนโหลดบ่ใหญ่มื้อนี้ก็เปลี่ยนโหลดหั่นมันแดงถ้าถ้ามันแดงก็เปลี่ยนโหลดอย่ามันบ่มีอากาศ
เอออันนี้ก็ใส่
เออนั่นล่ะเฮาอยากมัน
หายใจ มันปล่อยอยู่หั่นมันเฮ็ดลอยอยู่นี่เปลี่ยนเอาโหลด
มันเหงา อยากมันเหงา
แม่นอยู่ ป๊าดผู้ใดบักหลาย
หลายเลย
หลาย
โอ้ยหัวอาหารเนี่ยมันก็บึ้นหมดแล้ว
อืม
ขนาดหัวอาหารเฮานั่งเฮาคอยให้มัน
อือ
ตัวนี้ตัวใหญ่ มันกำลังออกมามันก็เอาไป
มันตื่นคน ป๊าด ไปโอเค
จ้าบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวลงไปหา
เจอกัน อ้าวมื้อนี้วันอ๋อมื้อนี้วันเสาร์ลูกสาวเลยบ่ได้ไปโรงเรียนเอาวันอาทิตย์
วันอาทิตย์มื้อนี้วันมื้อนี้วันอาทิตย์
อ่าดีแล้วพี่น้อง
ลงไปเล่นน้ำเบิดคืนแล้วมื้อแลง
อาณาจักรซ้อหญิงนะคะ
<laughs> กระดาน ลักอายเขาเด้อ
โอเคนะคะพี่น้องไปบ้านยายไล่ก่อน